กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับฮันเหมือนเดิมนะครับผมโจ๊กเกอร์ฮันเตอร์นะวันนี้อยู่ที่หน้าเว็บ EasyBet เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับผมนำทุนมาที่หกร้อยบาทนะครับ ก็ วันนี้อยู่กับขุมทรัพย์แห่ง แอซเท็ค นะครับเพื่อนๆซื้อ เอ่อนำทุนมาหกร้อยนะครับผมซื้อฟรีสปินไปเบาๆแล้วก่อน โอ้ วันนี้มันวันอะไรวะ โลมาก็เสีย สล็อต PG คือมันกินผมมากเลย หรือว่าช่วงนี้เราต้องย้ายค่ายวะกลับไปโจ๊กเกอร์ของเราเหมือนเดิมดีกว่าวะนะเพื่อนๆ ก็คือ อยากจะมาระบายมากๆเลยนะครับผม ไอ้เหี้ย เสียหนักๆเสียยับๆเลย วันนี้คือ วันที่แดกกูที่สุดในโลกแล้ว ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยยับขนาดนี้เลยนะครับผม เสียไปจะหมื่นแล้วนะ Fortune โอ เอ็กซ์ ผมก็เสียไป แปดพัน นะทุกคน มันไม่มาให้ผมเลย ช่วงนี้ใครจะเล่นก็คิดดีๆนะ จะหาว่าผมไม่เตือนนะครับ scatter ต้องมาแล้วปะวะ ขอกูคืนทุนหน่อยเพื่อน ฮัลโหล PG สล็อตนี่เป็นค่ายที่แดกกูยับมากตอนนี้ ไม่รู้จะพูดอะไรกับมันแล้วอะ ซื้อฟรีสปินก็ขาดทุนทุกรอบเลย เกมที่ไม่มีฟรีสปินก็แดก ใครทุนน้อยช่วงนี้ผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับ แต่คิดว่าถ้าคุณมีดวง ก็ลองดู ก็ลองดูนะ แต่ผมไม่สนับสนุนนะ ช่วงนี้คือ แดกกูยับยับอ่ะ ดูดิ กูซื้อไม้ร้อยห้าสิบมันยังจ่ายกูไม่ถึง สามสิบบาทอ่ะ กูแทบร้องไอ้เหี้ย scatter มาเหอะ เนี่ยแม่งเลยไปแล้ว โอ้แต่สามบาทมันก็ยังไม่ให้กูเนาะ กูไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาได้แล้ว PG ไอ้เหี้ย คลิปนี้คำหยาบคายเต็มเลยนะเพื่อนๆ ขอระบายจริงๆไม่ไหวแล้ว โอ้ what the fuck เลยนะครับผม ทุนกูเอาไปแจกคนอื่นก็ นะ ก็ยังมีแหละ แต่คิดว่าจะได้เล่นไหม คิดว่ากูจะได้เล่นไหมทุกคน โอ้กูจะร้องไห้ ไอ้เหี้ยเหลือสามสิบทุนกูหกร้อยเลย อืม ฮัลโหลเอเม็ดฟ้าไม่มา ไม่มาไม่ถูกจังหวะไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาไม่ถูกไม่ถูกใจด้วยตอนนี้ มองอะไรก็หงุดหงิดไปเลยทุก มองอะไรก็หงุดหงิดอะตอนเนี้ยเอาจริง อืมดูเอา ให้ภาพมันเล่า มันวันอะไรวะ
You make me feel so.